สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้ครับกับเรื่องของ Dr.STONE นั่นเองซึ่งตัวนี้ก็คือตัวเกนนั่นเองนะฮะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านบนและก็ด้านหลังด้านล่างนะฮะโอเคเราจะมาแกะดูรีวิวกันมา ซึ่งในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่2นะถ้าผมจำไม่ผิดของลาย Dr.STONE ซึ่งตัวแรกก็คือ เซนคูใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกนผมจำชื่อได้แค่นี้ <laughs> ซึ่งอันนี้ก็คือจะมาเป็น4ช่องนะฮะคือมีหัว มีครึ่งบน มีครึ่งล่างแล้วก็มีฐานนะฮะ4ช่องแบบนี้ นี่เราจะแกะดูข้างในกันมา อันนี้หัว ก็จะมาเป็นผม2สีนะฮะก็คือสีขาวกับสีออกดำๆที่หน้าก็จะมีแผล เป็นรอยเย็บครึ่งหนึ่ง รอยเย็บค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ถือว่าโอเคเลยตัวนี้นี่หน้าชัดเจนนะฮะ ส่วนชุด ก็จะเป็นชุดคลุมเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงอ่อนไม่ได้ไล่เฉดสีตรงไหนนะฮะเป็นม่วงอ่อนธรรมดาจะมีข้างในตรงกลางนี่ ที่จะไล่เฉดเป็นอ่อนๆเข้มๆอยู่ขอบๆอย่างนี้นะฮะ ชุดข้างในก็จะมีสีเหลืองอีกทีนึงอันนี้นี่มีเป็นคอปกขึ้นมาเลย ข้างหลังตัดเส้นสีดำอยู่ตรงนี้ มือก็คือจะทำท่าชี้นิ้วชี้นกชี้ไม้อยู่นี่ ส่วนครึ่งล่างนะฮะ ก็คือตัวข้างล่างก็คือจะเป็นกางเกงสีขาวตัวนี้จะเป็นออกสีเนื้อเนื้อ นะฮะเนื้อเนื้อเหลืองๆ รองเท้าไม่ได้ใส่นะฮะก็จะเป็นตีนเปล่าไม่ได้ลงไฮไลท์ส่วนไหนเหมือนกันอันนี้ นี่ ก้อนค้ำจะมาเป็นสีเนื้อนะฮะแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราแกะประกอบดูกัน พอประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้เลย ก็คือจะมาเต็มตัวนะฮะไซส์ประมาณนี้นี่ ถือว่าดีฮะตัวนี้รายละเอียด ออกเป็นเหมือนพลาสติกกรอบมากกว่านะ PVC กับกรอบแน่นๆนะฮะตัวนี้ ถือว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งของ Dr.STONE นะฮะซึ่งตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นมั้งผมไม่ได้ตาม นี่ อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ที่ชื่อว่าเกนนะใช่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเกน นะฮะนี่ ทีนี้ความสูงนะครับตัวนี้เนี่ย มันจะสูงอยู่ที่19เซน นี่ถึงปลายผมตรงนี้อยู่ที่19เซนนะฮะก็เป็นไซส์ปกติของ DXF ประมาณนี้อยู่แล้ว รายละเอียดก็คือจะประมาณนี้เลย สวยงามฮะตัวนี้ใครมีเซนคูแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องมี อีกตัวหนึ่งนะฮะนี่ รู้สึกจะออกมาเรื่อยๆเลยนะเซน Dr.STONE เนี่ย โอเคอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูกันอีกตัวหนึ่งนะฮะกับของเรื่อง Dr.STONE ถ้าใครชอบก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานะฮะก็อย่าลืมติดตามกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ได้นะฮะOHHO TOYs เหมือนกันเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ